ลงไปก่อนหยุดเพลงไปก่อนหยุดเพลงไปก่อน
อะไรฮะ
ให้ทักทายเนี่ยให้ทักทายเนี่ย เออ มีคนอีสานอยู่บ่ครับนี่มีคนอีสานอยู่บ่ครับ
โอ้โห
เอาบ่มีพะนะ
ใส่
บ่มีบ่มีพะนะ
บ่เสียบ่เสีย
เอาถามมันก็ล่ะ
ขอเสียงคนบ้านเฮานะครับ แม่น
ยังดังคอยอยู่เหลืออีกชั่วโมงกว่าเท่านั้นผู้ใดอยากถือเลข3ตัวตรงๆส่งเสียงเลยครับ เอาคือดังแห้งแถวบ้านเนี่ย
งวดนี้เด้อ ราศีพึงทำลัคนากับราศีมิถุเลขเกียรติข้างล่างเด่นมากครับพ่อแม่พี่น้อง
72ติพ่อ
กะยะกะจักมึงแหละเนาะมึงเนี่ยก็ได้ไปหาว่าวไปทัว
สุดยอดมากครับวันนี้ดีใจมากหลังจากเมื่อคืนนี่สาวน้อยสองหรือสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับปิดฤดูกาลผมเดินทางตี 2มาเลยพาลูกพาเต้าขึ้นมาเลยนะครับวันนี้ดีใจมากครับอบอุ่นนะครับโอ้ยสุดยอดเลย แม่นหยังเยอะ
17 กรกฎาคมนี่แหม
17 กรกฎาคมนี้นะครับเดี๋ยวเราจะคุยรายละเอียด
โอ้แมนบอ
นะครับเอาเพื่อประกันเสียเวลาพี่น้องครับศิลปินที่ท่านรอยคอ
รอคอย
กว่าจังสันได้ไหมครับ ไหนผู้ใดถาผู้ดีแน่ผู้ใดถาผู้ดีแน่ ขอเสียงคนศรีสะเกษแน่ คนสารคามอยู่ไส
ยโสไม่บอกครับยโส ผู้น่ะยโส
อุดรมาบ่อุดรมาบ่ ขอนแก่นเด ร้อยเอ็ดอยู่ใสสู้มือแน่
จอจอ นี่แฟนคลับพี่ขอเสียงด้านหลังด้วยครับผู้น่ะหลายครับ
สุดยอดกับศิลปินที่ท่านรอคอยนะครับลูกหลานจังหวัดศรีสะเกษในนามค่ายเพลงลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดจากสาวน้อยเพชรบ้านแพงพบกับเทพธิดาลำเพลินดาวรุ่ง อุ๋ง
ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือนะคะขออนุญาตนั่งแจบพื้นในเด้อจ้าเด้อกระโปรงลาสันเนี่ย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ใจมากนะครับวันนี้ต้องขอบคุณไปยังเฮียช้างพี่ช้างดีโชว์ด้วยนะครับแล้วก็ทีมงานดีเจนักจัดรายการทุกๆท่าน
ครับ
ที่จัดงานนี้ขึ้นมาแล้วก็ครบรอบปีที่ 11 ด้วยนะ
ใช่ค่ะ
สุดยอดมากครับมาครั้งไหนอบอุ่นมากนะครับแฟนๆให้การตอบรับอย่างดีเลยขอให้นะครับทีมงานลูกทุ่งรักไทยเป็นที่รักของแฟนๆตลอดไปตลอดกาลครับ
ขอบคุณค่ะนะคะวันนี้นะหนุ่มโจพร้อมทีมจากภาพยนตร์คายอ้อมาถึงลูกทุ่งสแควร์ของเราทั้งทีเนี่ยนะคะภาพยนตร์คายอ้อจะเข้าฉาย 17 กรกฎาคมนี้แล้ว นะคะ
ฝากไว้น้ำครับ คนอีสานบ้านเฮาครับลูกอีสานเลือดอีสานครับ ผมคิดว่าพี่น้องคงบ่ถึงบ่ปากัน 17 กรกฎาคมครับ ทุกโรงภาพยนตร์ทั่วประเทศนะครับ
ค่ะ แล้ววันนี้นะคะเรามีตัวอย่างภาพยนตร์เรื่องคายอ้อนะคะ มาเปิดให้ได้ชมก่อนด้วยใช่ไหมคะหนุ่มโจ
เปิดหรือยังฮะ
ยังสิคะกำลังจะเปิดนี่สิคะ พร้อมไหมคะ
พร้อมไหมฮะ FC เรามาดู teaser ภาพยนตร์คายอ้อกันครับ
ค่ะ เชิญค่ะ
เชิญครับ
อ้อนะคือครูผู้ล่วงลับไปแล้วที่มีจิตเมตตาสูง
เจ้าเชื่อในครูบาอาจารย์บ่
มันสิพี่ไข่อ่อดิ
บางเทื่อสิ่งที่เฮาแนมบ่เห็น ก็บ่ได้หมายความว่าเพิ่นบ่มีเด้
เรื่องที่เกิดขึ้นกับวงเฮามื้อนี้ เป็นญ้อนคายอ้อแม่นบ่
ยอมรับซะว่ามึงกับกูคายอ้อ
คำแพง
กูเสือกันคนละแนวแล้ว
ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ โอ้โห
โอ้ดูแล้วขนลุกมากๆเลยนะคะ กับภาพยนตร์คายอ้อนะคะ
ขนลุก ครับอยากให้อีกหนึ่งนักแสดงฮะคือคุณเดียวครับ ได้พูดถึงนะฮะเรื่องภาพยนตร์เรื่องไทอ้อหน่อยครับ ว่ารู้สึกยังไงบ้างกับการ ถ่ายทอดนะฮะอารมณ์ภาพยนตร์เรื่องนี้ครับผม
ค่ะ
ครับก่อนอื่นนะครับก็ ขอขอบคุณนะครับเวทีลูกทุ่งรักไทยในวันนี้นะครับ เป็นครั้งแรกที่ดิวได้มาอนุสาวรีย์นะครับ ก็ขอเสียงคนอีสานได้แล้ว ว่าวไทยบ่คอยเก่งแบบพี่น้องนะครับกับขอฝากภาพยนตร์คายอ้อนะครับ วันที่ 17 กรกฎาคมนี้นะครับพี่น้องนะครับ อย่าลืมไปเบิ่งกันหลายๆด้วยครับรับรองว่ามวลซืนโฮเซลกันแน่นอนครับพี่น้อง ขอเสียงคนอีสานอีกครั้งนะครับ แล้วก็ขอเสียงคนที่สิถึงรางวัลที่หนึ่งนะครับ
นะคะมาที่น้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงกันบ้างดีกว่านะคะอุ๋งอิงจ๋าในเรื่องคายอ้อนี่เล่นเป็นบทบาทไหนคะ
พ่อเพิ่นว่าให้หนูเล่นเป็นตัวหนูเอง
อ๋อ
แรกหนูก็ขึ้นหลายอยู่ได้ว่าเฮ้ยจังใดหนูจังสิเล่นน้ำเขาได้จังสิไหมคะเพราะว่าเป็นครั้งแรกที่ร่วมกับพี่ดิวและการศิลปินมากมายที่ถ่ายภาพยนตร์ครั้งนี้ค่ะหนูก็อยากหนูเห็นออกมาบ่ดี แต่ว่าพ่อก็บอกว่าเออบ่เป็นหยังเฮ็ดให้มันเต็มที่เล่นเป็นตัวของเจ้าของ
ค่ะ
ก็เล่นได้
ค่ะ เป็นกำลังใจให้กับอุ๋งอิงด้วยนะจ๊ะ
ครับ มาถึงฝั่งชายบ้างฮะนี่คุณวัดศิวดลครับ ในเรื่องนี้รับบทเป็นใครครับ character ยังไงเอ่ย
รับบทเป็นบัตตี้ครับ character นี้ต้องบอกว่า ต่างจากบทของตัวเองมากเลย
ยังไงฮะ
ท้าทายครับ แล้วก็เป็นตัวโจ๊กตัวจี๊ดของเรื่องเลย
นี่ผู้ใดอยากโง่ต้องไปเบิ่งเอาเองเนาะ
แมนครับผม
ฝากไว้ด้วยนะ
ฝากไว้นำแน่กันแล้วกันครับ
ออมแอมนะคะตัวนี้โอ้โหบทเด่นมากเลยนะออมแอมจ๋าไปดูคายอ้อแล้วจะได้อะไรบ้างคะออมแอม
ค่ะออมแอมเพชรบ้านแพงค่ะกับฝากภาพยนตร์คายอ้อค่ะ 17 กรกฎาคมนี้ค่ะ อยากให้พี่น้องค่ะบ่ว่าจะเป็นชาวอีสานหรือว่าทุกๆภาคเลยค่ะ อยากให้พี่น้องได้ไปสัมผัสกับวัฒนธรรมฮีตคองประเพณีของคนอีสาน
ครับ
และก็อยากให้ทุกคนได้รู้ว่าคำว่าคายอ้อแปลว่าหยังค่ะค้นพบได้ในภาพยนตร์เรื่องนี้ค่ะ ฝากให้ด้วยจ้า
สุดยอดมากนะคะ หนุ่มโจค่ะเป็นตัวแทนของน้องๆเลยค่ะ ฝากภาพยนตร์เรื่องนี้
ส่วนพ่อเง่าสิไปเมืองบ่ครับวันที่ 17 ครับ
บ่ครับผมบ่ไปเพราะว่าผมไม่ได้เล่น
ไม่ได้เล่นนะคะ
บ่มีสัมผัสกันเลยบ่เล่นจอย
น้อยใจน้อยใจ
ครับทะเลาะกันคือไม่เผาผีกันเลยครับก็คือว่า
อ่ะ
คอยบ่ได้เล่น
เดี๋ยวจงไว้ทะเลเรื่องสองทะเลภาคสอง
ประกอบเรื่องแรกให้มันรอดก่อน
ภาคสอง
เอาเรื่องสองเรื่องสองอยู่มันห้าเรื่องแรกผมประสบความสำเร็จกูกับพ่ได้เล่น
ค่ะ
โอ้ยบ่สมควรจะได้ในคนอีสานมาเท่าสิซอยกันสนับสนุนอยู่เป็นบ่ครับ
แม่
นี่
17 กรกฎาคมนี้ทุกโรงภาพยนตร์
บ่เห็นบ่แมนบ่มีบ่เสือกับยะกลมยะกาย
ผู้ใดหายมากครับนี่
ครูสลานะครับคุณสลาคุณวุฒิฝากไว้นำคนอีสานเดือนอีสานครับอย่าถึงอย่าปากันครับ
ค่ะ ขอเสียงดังๆให้กับคายอ้อ และเดี๋ยวต้องรบกวนนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะมีแจกทองคำมูลค่า 2,000 บาท
ใช่ครับ
ให้กับแฟน
ใช่ครับเป็นการแจกรอบแรกนะครับวันนี้เรามาลุ้นกันว่าใครจะเป็นผู้โชคดีครับ ได้รับโชคทอง 2,000 บาทกันก่อนเลยนะฮะ
ทองคำมูลค่า 2,000 บาทนะ ใครที่ยังไม่มีคูปองนะคะ แจกทุกชั่วโมงแบบนี้นะคะ
เดี๋ยวนะฮะ
ให้หนุ่มโจนะคะ
ขออนุญาตให้บอสโจครับเป็นผู้มอบนะฮะโชคทองให้กับผู้โชคดีรายแรกสำหรับวันนี้นะครับโชคทองมูลค่า
ค่ะ
2,000 บาทฮะ
เป็นชื่อใครเอ่ย
คนคนคนฮะวันนี้เรามาดูว่าใครจะเป็นผู้โชคดี
ค่ะ ผู้โชคดีในรอบแรกของเราทองคำมูลค่า 2,000 บาท คุณวสันต์สื่อเลยอยู่ไหมคะ
อยู่ไหมครับยกมือเลยฮะ
วสันต์สื่อเลยอยู่
เจอแล้วฮะ
ยกมือครับเดินมานะครับ
เชิญไปที่บูธช้างไทยช้อปปิ้งได้เลยนะคะ
ครับผมเอาบัตรประชาชน
สื่อเลย
ครับ
เอาบัตรประชาชนยืนยันตัวตนด้วยนะครับ ว่าชื่อนามสกุลตรงกับที่บอกหรือเปล่านะครับผม
แต่ว่า ถ้าไม่มีบัตรประชาชนก็เอา
ก็เอาบัตรของพี่แทนเลยนะฮะ
โอเคเอาบัตรไม่ใบขับขี่ได้ไหม
เอาไปขับขี่ได้ได้ได้
โอเคนะคะ วันนี้นะคะโชคทองแจกทุกชั่วโมงแบบนี้นะคะ
ครับผม
ขอบคุณหนุ่มโจยมนินทร์สาวน้อยเพชรบ้านแพง แล้วก็น้องอุ๋งอิง น้องอ๋อมแอมนะคะวัดศิวดลดิวธีรพัฒน์
ครับ
ยาวลูกหยีนะคะ แล้วก็
ทีมนักแสดงไทยอ้อครับผมขอบคุณมากๆครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณหลายๆครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
17 พฤษภาคมนี้นะคะ
กรกฎาคมครับผม
อ๋อคือกรกฎาคมนะคะ
ใช่ครับ อย่าลืมติดตามภาพยนตร์นะฮะอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของคนอีสานและคนไทยทั้งประเทศนะครับ กับภาพยนตร์นะฮะแนวอีสานนะฮะเกี่ยวกับวัฒนธรรมอีสานนะครับที่บอกว่า